ของฝากจากศรีสะเกษ
โอ้ย
มีหยังแหน่
เงาะ
มีบักเงาะ
ไม้แผ่น
ใส่ม่วงแผ่น
อืม ม่วงกวน
เงาะ บักม่วงแผ่น มะม่วงกวนว่าซั่นว่า ข้าวสารสองสอบ มีเบ็ดมีอันนั่นพร้อมมีแหพร้อม โบตายแล้วเรา มีข่า
ทำไมเงาะเราเก็บมามีแต่เงาะเน่า เราเก็บสุกไปเหรอ
โอ้ยก็อาบเบิดมื้อหนึ่งเนาะ มันเอาไว้อั่นเบิดในถุงเบิดมื้อมันอับมันร้อนมันก็ไหม้นะ มีเห็ดปวกพร้อม เลือกเฮ็ดหยังเลือกไป
เลือกไม่เน่าถิ่มตัวนู้นเอาไปใส่
มีซั้นบ่ล่ะเนาะ
นี่ปวก อืม
มีบักพริกพร้อมสองถุงกระเทียม
อันนี้ของเขาเจ้าเขาจ่ายเงินแล้ว รอเขามาเอา
อะไร บ่ฝากซื้อ
อืม อืมอันนี้วะ
มันก็เน่ามันก็เน่าไวแท้วะ
เจ้าเอา
เก็บสุกโพด
เอาไปฝากคน
ฝากไผ
ฝาก เอ็ดหน่อย เอาอันที่ไม่เอาไปถึงนะ
มาเบิ่ง พริก นี่พริกม่วงแผ่นม่วงกวน ถุงละยี่สิบ
บ่ขาย
บ่ขาย
เอามาแจกก็ได้มาขาย
เขาว่ามาเอามาแจกบ่ได้เอามาขายว่าซั่นว่า นี่ข่า
หากินกับเพื่อน
อิหยังวะนี่ มะขาม
ขาม
ขามเปียก
เอาไปให้เข้าเจ้าอันนั้นน่ะขายอยู่เบิดแล้ว
อันนี้หอม หอมกับกระเทียม โอ้สับปะรด
ของเขา
สับปะนัดสับปะนัดสับปะรด สองหน่วย
โอ้ย ดูสิ มันเน่าอ่ะ
ข้าวสาร ข้าวสารเบ็ดแห อุปกรณ์ครบบ่ตายแล้วเราโควิดนี่ มีฮอดมอง กำลังสานมองสานข่ายดักปลา เห็ดปวก จะแกงแซ่บๆ
ยังไม่เอาไปแช่น้ำอีกเหรอเอาไปแช่น้ำก่อน
ตำพร้อม
ตำให้มันบุบ
ตำให้มันบุบๆ ใส่อั่น บักพริกกับอั่น ยะนาง โอ้ยะนางหรอวะ หาหยัง ตำบักพริกใส่แกง
คือเป็นตาเผ็ดเลย
เผ็ดนั่นยังแซ่บ ครัวก็สิรกแหน่จักหน่อย
ครัวในเมืองนะมันครัวบ้านนอก
ครัวในกรุงเทพ ระวังเด้อ ไข่มดแดง เห็ดปลวกหรือว่าเห็ดโคน แกงหน่อไม้ แซ่บๆมื้อนี้เฮ็ดแซ่บๆเลย แม่ครัวมือหนึ่ง สั่งตรงมีปลาแดกปลาแดกสั่งตรงมาจากไสพี่เกียรติ ขั้นตอน การเฮ็ด ของเพิ่น ผมบอกว่านี่มัน ได้มาจากศรีสะเกษสดๆเลยเขานึ่งใส่อันนี้มา นึ่งไว้ จั่งบ่เน่า
ถุงไว้ใส่ขยะ
เดี๋ยวนั่นล่ะ เดี๋ยวจั่งเอาไปถิ้ม นี่แกงหยังแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
ใส่เห็ดปวก
ใส่ไข่มดแดง
ไข่มดแดงพร้อม
อืม
ใส่เบิ่งเอาลองดู อีไข่มดแดง ดีเห็ดปวก นี่คนเฮ็ด เมนูมื้อนี้ เมนูมื้อนี้เสนอหยังแกงหน่อไม้
แกงรวม
แกงรวม เอาไม้มาจากบ้านมันก็สิมีกลิ่นแหน่จักหน่อย เขานึ่งมาจากบ้าน อืม เฮ็ดสดๆเลย เตรียมเครื่องปรุงเครื่องปรุงมีหยังแหน่
ตะไคร้
ใส่ตะไคร้ ตะไคร้สองหัว ตะไคร้สองหัวแล้วก็มีบักพริก มีผักอีตู่
น้ำไปเปลี่ยนขวดมาให้เอา
อ่าใส่เห็ดปวกลงไปแล้วมันจะเป็นจั่งซี้ หอม เอาหยังใส่ต่อบัด
หายมันเดือดก่อนต้องเอาไข่มดแดง
ใส่แล้วก็ท่ามันเดือด จั่งเอาไข่มดแดงลงทีหลังเพราะว่าไข่มดแดงมันสุกไว
อุ้ย
เนาะ เดี๋ยวรอรอจักคราวให้มันเดือดก่อน มาเบิ่ง เดือดบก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  หอมแล้วหอมแล้ว เป็นตาหวานเนาะ ขาใหญ่ใหญ่ ปรุงก่อนติ
ลงมาค่ะ
โอ้ก็จะฟ้าวเอ้า
กินข้าวจ้า แกงเห็ด
โอ้เสียงโทรศัพท์ แซ่บบ่ ใส่โซตักโซเบิ่ง ตักเห็ดปวก
ต้องกินพร้อมกัน
ถ่ายหลังก็บ่ทัน สิเป็นตัก เฮ้ยเป็นตาแซ่บแท้วะ
เอาละ
ปิดคลิปดู
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยจ้า
เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้า
บอกตัว
<laughs> นางเอกนางเอกอาย เดี๋ยวจั่งพ้อกันไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง เอ่อฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปดีๆอีกต่อไปนะครับเนาะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ที่สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
พี่กิ๊ก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอะไรนะ นี่ไงคะ
หวานดี
กุหลาบสีขาวเป็นดอกไม้ที่เมย์ชอบมากที่สุดเลยนะคะ
อืม
รู้ได้ไงเนี่ย
ดูดแล้วเอาออกมา
รู้เลยนี่พี่รู้หมดว่าน้องชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไร
ใส่ กัดซื่อ
ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อคอยดูกันต่อไปก็แล้วกัน ไปทำความสะอาดก่อนนะ
โอ้ย
สวยจริง
ๆอืม
เป็นหยังจั่งต้องเอามือลุยช้อนก็มี
<laughs>
มารยาทน่ะต้องให้สอนตลอดในพาข้าว
แซ่บ
ไม่ว่าจะสิ่งใดเนิ่นนานไปก็แปรเปลี่ยนสักวัน เคยวิ่งตามความฝันแต่บางครั้งก็ต้อง